สวัสดีครับผมเอ วราวุธ เจนธนากุลนะครับก็ต้องบอกว่าวันๆหนึ่งนะครับในการทำงานของผมนะครับก็ต้องมีหลายบทบาทเลยทีเดียวนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับเบื้องหน้าก็ต้องเป็นพิธีกรนะครับเบื้องหลังก็ต้องเป็นนักธุรกิจนะครับทำธุรกิจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องบอกครับสิ่งสำคัญสำหรับผมนะครับก็คือเวลาเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผมวันนี้นะครับผมต้องเข้าออฟฟิศนะครับไปถ่ายรายการที่สตูดิโอและก็ต้องออกไปประชุมด้วยวันนี้จะเป็นยังไงติดตามกันครับ และตอนนี้ผมมาถึงออฟฟิศแล้วนะครับแล้วงานแรกของผมในวันนี้นะครับก็มาเซ็นเอกสารที่ออฟฟิศก่อนนะครับและหลังจากนี้นะครับเราไปต่อกันที่สตูดิโอครับ
คัดได้เลยตรงนี้
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับอยู่ที่สตูดิโอนะครับตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวถ่ายรายการนะครับเสร็จจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องออกไปประชุมข้างนอกด้วยตอนนี้อยากฝากท่านผู้ชมลองดูบรรยากาศของการถ่ายทำกันก่อนครับ
ไปเล่นมุกตับเนี่ยพี่มุกล็อก
3-4 ขวบเราได้แล้วเหรอ ยังไงยังไง
ตอนนั้นสีเหลือง yellow ควาย buffalo มีดอีโต้เตาอั้งโล่
เออ
ไฟแช็กซิปโป้เมียมีชู้ยิงด้วยลูกโม่
เออ เออ
ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ก็ยินดีครับ
ทันไหมครับพี่วันนี้
โอ้โหเดี๋ยวมีประชุมด้วยแต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้นะครับเส้นทางที่เราผ่านนะครับมี mflow เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ วันหนึ่งของผมนะครับต้องบอกว่าเดินทางเข้าออกเมืองแต่ละวันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจนะครับว่าการเดินทางของผมไม่มีสะดุดเลยคือการใช้บริการของ mflow ด่านไร้ไม้กั้นพอไม่มีไม้กั้นนะครับเราก็ไม่ต้องจอดรอแวะชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ที่ด่านนะครับบอกเลยครับชีวิตการเดินทางของเรา flow ขึ้นเยอะเลยครับวันนี้นะครับผมเลยอยากพาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักการทำงานของระบบ mflow กันสักนิดครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับให้กับการใช้บริการให้กับทุกคนครับ mflow นะครับจะใช้การตรวจสอบป้ายทะเบียนนะครับด้วย AI นะครับผ่านระบบ video tolling นะครับยิ่งรถของคุณนะครับมีการติดตั้ง RFID tag นะครับจะยิ่งมีความแม่นยำนะครับเพราะสามารถระบุรถยนต์ของเราได้ด้วยนะครับทำให้สามารถนะครับแจ้งยอดได้ถูกต้องรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับและตอนนี้นะครับผมกำลังเข้าด่าน mflow นะครับหลายๆคนที่เคยใช้บริการนะครับก็อาจจะกังวลว่าถ้าเราขับรถมาเร็วๆนะครับระบบจะสามารถจับป้ายทะเบียนของเราได้ถูกต้องทันเวลาหรือไม่นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับกล้องของทาง mflow นะครับสามารถตรวจจับความเร็วนะครับได้สูงสุดนะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถูกต้องแม่นยำหายห่วงแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นป้ายทะเบียนของเราก็ต้องชัดเจนนะครับและไม่มีสิ่งใดมาบดบังครับหลายๆท่านนะครับอาจจะยังลังเลนะครับไม่เคยสมัครนะครับเพราะได้ยินข่าวมาว่าความยุ่งยากในการสมัครของ mflow เยอะมากเลยทีเดียวแต่ในปัจจุบันนะครับการสมัคร mflow มีหลายช่องทางนะครับสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ด้วยนะครับมีแบบเต็มรูปแบบเลยทั้งหมด3วิธีครับวิธีแรกนะครับก็เข้าเว็บไซต์ของทาง mflowthai.com นะครับหรือวิธีที่2นะครับผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน mflowthai ทั้ง App Store และ Google Play ครับ วิธีที่ 3 นะครับ Walk in เลยครับ ไปสมัครที่จุดบริการของ mflow ซึ่งมีอยู่ 9 จุดด้วยกันครับ เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกวิธีชำระเงินนะครับได้ทั้งแบบรายครั้งนะครับหรือรายรอบบิลนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถเลือกตัดผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือบัตรเดบิตนะครับหรือสามารถหักผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับหรือจ่ายผ่านระบบ M Pass Easy Pass ก็ได้นะครับเรียกได้ว่ามีช่องทางการชำระเงินได้สะดวกมากมายเลยทีเดียวครับแม่เล่าถึง mflow แป๊บเดียวขนาดนี้นะครับตอนนี้นะครับผมก็ใกล้มาถึงที่หมายแล้วนะครับมาประชุมทันเวลาต้องบอกเลยครับ mflow ช่วยทำให้การเดินทางไม่สะดุดจริงๆเลยครับผมสามารถประหยัดเวลาแต่ละวันได้เยอะมากเลยทีเดียวก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับที่เดินทางเป็นประจำนะครับลองใช้บริการของ mflow ดูนะครับเพราะ mflow ชีวิตไม่มีสะดุดครับ